สวัสดีค่ะมาสุงค่ะสวัสดีขอยไอปีตั้งหลายน้องๆทั้งหลาย ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยว 19 หลักนะคะ ที่เป็นจุดชมวิวที่คนเขาไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็มาถึงเชียงตุงแล้วก็จะถือโอกาสนะคะ ไปเที่ยวที่นั่นด้วยนะคะ ตามรอยโซเชียลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะตอนวันนี้นะคะ ก็มากันหลายคนนะคะก็มีพี่คำของนะคะ แล้วก็แม่ๆสองคนนะคะนี่ก็เป็นชาวเชียงตุงนะคะ วันนี้จะเป็นไกด์นำทางเราไปสถานที่นั้นนะคะ มีอีก คันหนึ่งเนาะมากันหลายคนนะคะ วันนี้เราเอารถไปสองคันนะคะ เดี๋ยวอินจะถ่ายบรรยากาศตอนที่เราเดินทาง ไป 19 หลักให้พี่ๆทั้งหลาย น้องๆทั้งหลายนะคะ ได้รับชมกันนะคะ
ถ่ายรูปกันนะ
ว้าว วิวสวย วิวสวยงามมากๆเลย
เหมือนเราจะลงไปที่ไหนไม่รู้ดูดิ
ข้างบนมีบ้านด้วยเนี่ย ข้างบนดอยนี่ค่ะ ว้าว ที่นี่วิวสวยงามมาก ลงดอยแล้วจ้า ว้าว เหมือนมีแบบน้ำพุ แล้วก็มีไอ ร้อนเนี่ยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ว้าว สวยจังเลย ว้าว
ตรงนี้หมอกเต็มหนามาก
ดู ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะคะ
แต่ฝั่งนี้นี่
เนี่ย ค่ะ
คนละมิติกันเลย
ค่ะอ๋อ
ดูฝั่งนี้โอ้โห ฝั่งนี้มองไม่เห็นอะไร แต่ฝั่งนี้ สว่างเปรี้ยงเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่า เรา เลยจุดชมวิวมานิดนึงนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้มีหมอกลงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หนาวมากนะคะตอนนี้ แล้วก็ รู้สึกว่า ปวดฉี่ <laughs> ปวดฉี่ หนาว
เปิดไว้อยู่อะ
เอ๊ะถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดชมวิว 19 หลักนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเชียงตุงอีกสถานที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาเนี่ยเสียดายมากนะคะ เสียดายยังไงนะ เพราะว่าหมอกมันลงอะค่ะ มองไม่เห็นวิวสวยงาม มองไม่เห็นวิวเลย เสียดายจริงๆ เห็นแต่หมอกนะคะ หมอกลง เพราะว่าวันนี้ฝนตกอะค่ะ วันนี้ฝนตกก็เลยมีหมอกขึ้น ไม่เห็นวิวอะไรเลย หากว่ามีแดดเนี่ยจะสวยงามมากเลยค่ะ ไม่รู้แดดจะออกไหม ตอนนี้มีเหมยตกด้วยนะฮะ แล้วก็หนาวมากเลยค่ะเนี่ย ลมแรงมากเนี่ย สังเกตจากผ้าที่ปลิวค่ะ ลมแรงมากเลย <laughs> ว้าว <laughs> หนาวมาก
หลายวิวเลยนะ
วันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ชมวิวก็ดูพวกเราหนาวสั่นไปก่อนก็แล้วกันเนาะ <laughs> หนาว สุดยอดความหนาวค่ะ วันนี้ก็มาโชว์ความหนาวเนาะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะสร้างวัดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราสามารถมากราบไหว้พระธาตุเจดีย์ที่นี่ได้นะคะ อีกฟากหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวด้วยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ มีพระธาตุ เมื่อกี้เราก็อยู่ฝั่งนี้กันนะคะ แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นจุดชมวิวกันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ อาจจะ ไม่ได้ชมวิวแบบสวยๆเนาะเพราะว่ามีหมอกลงก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็ คิดเสียว่าเรามา อะไรอะ เรามาสัมผัสบรรยากาศหนาวก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าท่าขี้เหล็กเนี่ยร้อนมากเลยนะคะ ร้อนจริงๆนะท่าขี้เหล็กแต่ว่าตอนนี้หนาวจริงๆ <laughs> หนาวมาก ตอนนี้นะคะฝนตกนะคะฝนตก เมื่อกี้หมอกลงตอนนี้ฝนลงมาแล้วค่ะ เราก็มาแวะพักที่ในเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าในที่นี้จะเป็นวัดเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างใน อันนี้อะไรล่ะคะตก ยำอันนี้คล้ายๆยำเมี่ยงนะคะเหมือนเป็นออเดิร์ฟอะค่ะ
ล็อกนี่ ล็อก อะไร
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
แต่ว่า รสชาติมันก็จะเหมือน คล้ายๆกับ ว่าไง
อร่อยดีไหมไม่เค็มไม่นั่นเนาะ
จะได้อยู่
จะได้อยู่เนาะ
แต่ตัวนี้มันจะเป็น เนี่ย
เมี่ยง
มันจะเป็นตัวนี้เลย
อ๋อเมี่ยงค่ะ
เมี่ยงเนี่ยแต่ว่าเขาเอามาใส่น้ำมันจะเป็นสีอย่างนี้
อืม อืม
นี่เรามากับ ถั่วลิสง ถั่วอะไร
ปักอ้าว
ถั่วปักอ้าก็มี
อืม
หลายๆชนิด
นี่จะเป็นขิงนะคะขิง
กินแล้วบำรุง นี่ขิง เป็นเส้นเป็นเส้นมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
เดี๋ยวเราจะทำบุญกันเนาะ
เอาอย่าง
อาเดวะตาดาเว
ภาษา ยะธรรมวิสัยอายุโนสุขาวะ
เมื่อกี้เราซื้อในตลาดมานะคะเนี่ย
ดียิบแต่ว่า
ก็จะกินกับข้าวแบบนี้นะ แล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึงเนาะ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะ มีดนิดกับข้าวแบบนี้เลย
โอเค
อันนี้ก็คือน้ำพริกผักนะคะ พี่สาวว่าเอามาจากท่าขี้เหล็กนะ ห่อมา
น้ำผักน้ำพริกผัก
ของ ชาวเมืองยองนะคะ ส่วนใหญ่จะชอบกินน้ำพริกผัก น้ำพริกผักนะคะ
ผิวพรรณก็เลยขาวสวยเต่งตึงเลย
กินอันนี้แล้วสวยนะคะ
อืม
ภาษาไทยหรือจะเรียกว่าน้ำพัก
น้ำผัก
น้ำพักน้ำพริกผัก กินข้าวจอมกันปล่อย
อันนี้ก็เป็นใบตอง ของชาวบ้าน เมืองยอง
ค่ะตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็อาจจะ ยังไงอะ คือไม่ได้ เห็นวิวสวยๆนะเพราะว่าหมอกมันลงแล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะคะก็อาจจะ ไม่ได้ชมวิวที่สวยๆนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ ถือโอกาสเนาะยังไงก็ถือโอกาสเรียกว่า มาสัมผัสบรรยากาศหนาวเนาะ เพราะว่าท่าขี้เหล็กร้อนนะคะก็ มาสัมผัสบรรยากาศหนาวดีกว่าเนาะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อินด้วยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและก็เป็นกำลังใจให้อินนะคะ ยังไงคลิปต่อไปนะคะเราจะอยู่เชียงตุงต่อหรือไม่นะคะหรือว่า จะเป็นคลิปอะไรนะคะก็รอติดตามได้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีควาย และนี่ก็คือ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะตอนนี้เราก็ออกจาก19 หลักเมื่อกี้เนาะมาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งแล้วตอนนี้ก็หมอกเริ่มมาอีกแล้ว <laughs> ทุกคนก็มาแวะถ่ายรูปกันนะคะตอนนี้ค่ะ ว้าวมุมตรงนี้สวยมากเลย